เนี่ยกล้ากับเขาเปล่า ฮะ จะกระโดดเหรอจะกระโดดไปนู่นเหรอ แล้วก็ล่วงใส่เขาเงี้ย เนี่ยกระโดดลงไปผ้าม่านแล้วก็ล่วงใส่เลย ไปรวยๆ จัดการเลยจัดการคุณนาย น่ะจัดการดิน่ะคุณนายเผลอแล้ว
ใครจะจัดใครดูตาซะก่อน
นะอังเปานะ
ป้าไม่ค่อยไหวเห็นไหมไม่ค่อยอยากขยับตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ป๊าป๊าอดทนนะอดทนหนูนอนอยู่ตรงนี้แหละลูก
ขยับก็นอนขยับก็นอน
นอนอยู่ตรงนี้เนาะ
มันก็นอนอย่างมันอย่างเงี้ย
ป๊าป๊าเดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊าจ้าหมดแล้วค่ะ
วันนี้นะ
นะ
ว่าจะ เก็บกวาดถู เห็นเขานอนกันอ่ะอ่ะเอาปล่อยให้นอน
ขนเขาเนียนเนียนนะ